ปูดีกว่าเนาะช่วงนี้มันแล้งเราก็เลี้ยงปูแบบน่ารักน่ารักเป็นปูคอนโดต่อกันเป็นชั้นๆมีที่นิดเดียวก็เลี้ยงได้น้อง
อืม โอ้ปูนี่ที่เขาเลี้ยงเนี่ยเขาเรียกกันว่าปูโพรกใช่ไหมคะพี่ดอย
โอ้ตายแล้วออกเสียงได้ดีมากเสียงสำเนียงมากมาเลยเราไปทำความรู้จักกับปูโพรกกันคุณผู้ชมไปค่ะ เราพาคุณผู้ชมมาที่บ้านของคุณพี่เดชา คุณพี่เดชาอยู่ที่ชุมชนบ้านยวนนะ อยู่ที่ถนนเทศบาลสายสองตำบลขลุง
ค่ะ
อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรีชอบขอบคุณมาก
ออกเสียงดีเลิศ
ตรงนี้เป็นแหล่งเลี้ยงปูทะเลคุณผู้ชมแล้วเขาไม่ใช้บ่อดิน เขานำกล่องพลาสติกอะเอามาเป็นสถานที่เพาะเลี้ยงนะ คือให้ปูอยู่ตรงนี้ แล้วเอามาซ้อนกันเป็นชั้นๆเหมือนคอนโดอะระบบเป็นระบบปิด
ค่ะ
ง่ายต่อการควบคุมปัจจัย ถ้าปูดื้อก็ปิดเลย
ถูกต้องนะคุณพี่เดชาเขาเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะเล่าให้ฟังแบบนี้เขาได้เริ่มเรียนรู้วิธีการเลี้ยงปูแบบคอนโดเนี่ยมาจากกลุ่มผู้เลี้ยงปูดำในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละเปิดดูคลิปเข้าไปดู
ใช่ เอาเหรอ อ่า
เริ่มต้นตอนเลี้ยงครั้งแรกอะค่ะตอนนั้นก็ห้าสิบกว่าตัวนะเขาบอกว่าลองผิดลองถูกอยู่หลายแบบครั้งแรกเนี่ยเขาใช้น้ำประปาผสมเกลือไอ้นั้นน่ะไม่สำเร็จค่ะพี่ดอยปูตาย
อ๋อ เอาเหรอปูตายปูตาย
ปูตายหมดเลย
โอ้โอ้โอ้
จากนั้นเนี่ยเขาได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมด้วยกัน
เดี๋ยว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 มีความสงสัยปูแตนเม็ดเลยปูแตนเม็ดเลยเป็นภาษาใต้หรือว่าเป็นอะไร
แมทอ๋อแมทภาษาใต้แปลว่าหมดอ๋อ
อ๋อเป็นอ๋อค่ะคุณผู้ชมกลับมาที่จังหวัดจันทบุรีอ่าปูแตนเม็ดเลย
อ่า อ่าเขาก็ได้พอประตูพอปูตายแมทปุ๊บใช่ไหมเขาก็ได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมด้วยการหาซื้อปูธรรมชาติมาจากชาวบ้านเปลี่ยนมาใช้น้ำเค็มธรรมชาติจากคลองใกล้บ้านนั่นแหละ
เออเออเออ อ่าแล้วไง ค่ะ
ในที่สุดก็สำเร็จปูตายไม่แมท
โอ้ ปูมีชีวิตนะจ๊ะทีนี้การเลี้ยงปูโพรกเนี่ยคุณผู้ชม
จ้า
เขาเลี้ยงให้แน่นเลี้ยงให้ตัวโตเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ วันถึง สามสิบ วัน แต่ถ้าเกิดเป็นปูไข่เนี่ยใช้เวลามากกว่า สามสิบ วันนะคุณผู้ชมนะส่วนอาหารแหมง่ายแสนง่ายเศษปลาก็ได้หอยนางรมก็ดีกุ้งก็ได้อะน้ำที่ใช้เลี้ยงนี่ไม่ต้องเปลี่ยนนะคือมันเป็นระบบกรองน้ำอะน้องใช้น้ำมาหมุนเวียนไปรอบเดียวอย่างนี้
ยังไง อืม อืม
แล้วข้อดีของการเลี้ยงปูคอนโดระบบปิดเนี่ยคือเราสามารถมองเห็นปูได้คุณผู้ชมเราจับปูได้โดยที่ปูเนี่ยมันไม่ตาย
ค่ะ
และวิธีนี้เนี่ยต้องให้เวลาแล้วก็เอาใจใส่ใช่ไหมคะซึ่งเนื้อปูที่เลี้ยงมาได้รสชาติรสชาติ
ยังไงจ๊ะ
มันจะหวานแล้วมันจะสะอาดมันจะแบบเออรู้สึกได้ถึงแบบอืมเนื้อปูสะอาดเราเข้าใจไหมอ่ะ
อุ้ย อืมเข้าใจ
เออมันต่างจากเนื้อปูแบบธรรมชาติที่มันเดินอยู่ตามทะเลอ่ะ
อ๋อใช่ไหมอืมนี่เราทำความรู้จักปูโพรกกันสักนิดนึงได้ไหมเขาบอกว่าเป็นปูที่ผ่านการลอกคราบแล้วก็กระดองเนี่ยเพิ่งเริ่มแข็งมีเนื้อน้อยเขาก็เลยต้องฟักต้องเพาะเลี้ยงไงประมาณเดือนหนึ่งกว่าจะได้แบบนี้เอามาดูกันดีกว่าคอนโดหนึ่งชุดเนี่ยคุณผู้ชมจะเลี้ยงปูได้ร้อยตัวนะ
เอ อ ได้ได้ อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ร ราคาขึ้นอยู่กับจำนวนแล้วก็ขนาดของปู เช่น ปูเนื้อ หก ตัวต่อกิโลกรัมอยู่ที่ สามร้อย บาท
ค่ะ
สี่ ตัวต่อกิโลเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะจ๊ะ หากขนาดใหญ่หรือว่าปูกล้ามเนี่ยใช่ไหม
ใช่
กิโลกรัมละ หกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ บาท
ใช่
ถ้าปูไข่เล็กกิโลละ หกร้อย บาท ไข่กลาง เจ็ดร้อย บาท
อู้ไข่ใหญ่แล้วน้อง
ไข่ใหญ่เท่าไหร่
แปดร้อยถึงแปดร้อยห้าสิบบาทเอาล่ะสนใจแล้วปรึกษาคุณพี่เดชาดีกว่า
อุ้ย อ่ะ ค่ะ
คุณพี่เดชานะอยู่ที่ชุมชนชาวคริสต์นะอยู่ที่บ้านยวนนะถนนเทศบาลสายสองอำเภอขลุงนี่ที่บอกคุณผู้ชมเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้หน้าจอถ่ายรูปไว้เลยคุณผู้ชมคะศูนย์แปดศูนย์นี่นะคะหกสี่หก หกหนึ่งสามศูนย์ Facebook ก็ได้ Facebook ชื่อว่าเดชาปูคอนโด
เดชาปูคอนโด
เก่งมากถูกต้องนั่งลงนะคะ
Sit down please อ่าไม่ขำผ่าน
อ่ะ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 มามา
อ่ะ
ไปไหนต่อไปไหนต่อไปกระบี่ไหม
เออ
ฮะ
มันมีอะไร